สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่าน ป๋ามดอยู่ยาว₺OFFICIAL วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี วันดีได้ออกเดินทางจากสุพรรณ มุ่งสู่บ้านแพงโกสุมพิสัยจังหวัดสารคามสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับผม ก็ผมก็ได้พักผ่อนนะเป็นผู้นั่งนะก็จะแพนไปหาผู้สารถีครับผม นี่ครับ เด็กเลี้ยงหมาครับผม เด็กเลี้ยงหมา
โอ้ยเด็กเลี้ยงหมาพะนะ
เด็กเลี้ยงหมา
น่าสงสาร
ไปดูเฟซก็ได้เลยครับ
เด็กเลี้ยงหมา
ก็ถูหมา หมานี่รักยิ่งกว่า รักยิ่งที่สุดเลยใช้คำว่ารักกว่าผมแล้วกันนะ <laughs> เข้าไปขัดไปอะไร ทุกอย่างรักมากกับผู้จัดการต้องยอมรับเขาเขาเป็นคนรักหมา เข้าไปขัดเองอะไรเองเนี่ยครับ หัวใจหมานี่ชาตินี้เป็นคน เดี๋ยวบอกชาติหน้าเป็นอะไรนะผมไม่รู้นะเป็นความรู้สึกตัวชาติหน้าอธิบายหน่อยครับคุณสุครับรู้สึกคุณรักหมา
<laughs> อหย่างเจ้าอีก
ก็เขาบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย
ไม่ธรรมะเขาบอกว่า
อ่า
เคยอันนี้เคยเห็นเพิ่นว่าซื่อๆ
อ่าเป็นความคิดส่วนตัวนะไม่ได้อะไรครับผมโอเคป่ะ
เพิ่นบอกว่า ไม่ใช่ความคิดส่วนตัว
โอเค
ฟังธรรมะมา
ว่าไงคะ
เพิ่นบอกว่า
ใคร
สัตว์เลี้ยงที่มีคนเลี้ยงอ่ะไม่ว่าคนเลี้ยงจะจนจะทุกข์สิยากส่ำใดเนี่ยถ้ามีคนเลี้ยงน่ะมันเป็นชาติสุดท้ายสำหรับเขามันเป็นเศษกรรมที่เขาจะเกิดไปเป็นอย่างอื่นแล้ว
อ่า อ่า อ่า
เขาอาจจะเกิดไปเป็นมนุษย์หรืออาจจะเกิดเป็นเทวดาก็อาจจะเป็นได้เพราะว่า
อืม
ทุกอย่างมันเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
สัตว์ที่เกิดมาเป็นสัตว์เป็นหมาเป็นแมวอ่ะก็ต้องตามกรรมที่เขาเคยทำมา
อ่า
เขาก็เกิดมาใช้กรรมถ้าใช้เศษกรรมก็น่าจะเป็นชาติสุดท้ายที่มีคนเลี้ยงดู
ครับ อ่า เหรอ
เออให้เป็นหมาจรจัดก็ไม่มีคนเลี้ยงดูก็จะ อีกหลายชาติอยู่จังซี่นะ
ครับ อ๋อถ้าหมาหมายว่าหมาอยู่จรจัดนี่ก็คือหมาทั่วไปก็ยังถ้าหมามีคนเลี้ยงนี่คือเป็น
หมาที่มีเจ้าของเขาเลี้ยงดีมีบ้านมีอะไรอยู่อย่างนี้แหละสมบูรณ์แบบนี้แหละ
เออ อ๋อ
อาจจะเป็นกรรมชาติสุดท้ายเป็นกรรมที่เบาบางลงแล้ว
อืมอ๋อ
ภพ
ครับผมไม่ครับ
ภพ ภพชาติต่อไปก็อาจจะเกิดไปเป็นอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่หมาอาจจะเกิดดีขึ้นหน่อยหรืออาจจะเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาก็อาจเป็นได้เพราะว่า
อ่า
มันเป็นแรง กรรมเหวี่ยงกรรมลงมาเกิดนั่นแหละทุกคนเราก็เกิดมาเป็นหมดแล้วนะ
ครับ อ่าเราหมายความว่ายังไงครับ อันนี้
เราก็อาจจะเกิดมาเป็นทุกอย่างแล้วเหมือนกัน
อ่า
เคยเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นแมวเป็นคนเป็น
อืม
งูเป็นนกเป็นกาเป็นมาหมดแล้วเกิดมาเป็นคนรวยเกิดมาเป็นคนพิการเกิดมาเป็นคนจน
ครับ ครับ
คนทุกข์คนยากเราน่ะเกิดเป็นมาหมดแล้ว
ครับ
อันนี้แม่ก็สอนคือกันแม่บุญธรรมสอน
อ่า
แล้วก็หนูก็เชื่อแบบนั้นไงหนูก็ตามความคิดผู้ใหญ่ที่เขา
ครับ อ่า
ศึกษามาก่อนเฮาเพราะว่า
ครับ
คนเฮานี่สิไปถึงนิพพานนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
มันต้องยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอีกยาวไกล
ครับ อืม
แต่วันนี้ก็เดินทางปกติค่ะ เดินทาง กลับ บ้านแพง
รู้สึกว่าโอ้จะอ้วนแบบป่ะหรือว่าพอดี นี่สวดทรงเต็มเลยนะมาเต็มเลยนะ มาเต็มเลย
ถ่วงอย่างอื่นนะบ่
<laughs> ไม่กินเต็มเลยอ่ะ อ่า
พักผ่อนเต็มที่เนาะ
อ่า
ขี้โพก็ออก
หุ่นดีอยู่หุ่นดีอยู่ ครับผมก็
กินวันนี้จะลดหุ่นอีก3 วันค่ะ
อยู่บ้านกิน ทำความสะอาด เลี้ยงหมา อาบน้ำหมา ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ ทำสวนหย่อมในบ้าน ความคิดเขาแบบว่าอยู่นิ่งไม่ได้
เห็นไหมอยู่บ้านไม่เคยอยู่นิ่งนะเจ้าก็เห็นเดินทำทั้งวันเดินเลาะทั้งวัน
ครับ เดินทำโน่นทำนี่
ทั้งวันทำอะไรบ้างก็ไม่รู้เดินทำอยู่นั่นแหละ
อืม
ข่อยนอนซื่อๆคือเจ้าบ่เป็นเด้
นะ
ข่อยเฮ็ดเบิดมือเลยเด้
นะ ผมก็ดูอย่างเดียว ดูอย่างเดียวไม่ได้โมโหอีกโอ้ไม่ไหว
เอามันต้องช่วยกันเนาะ ซอยนี่มายืนเบิ่งซื่อๆติ
ทำไม่เป็นนะ
ใช่แล้วทำไม่เป็นก็ต้องทำช่วยกัน
อ๋อ สิ่งที่ผมไม่เคยทำก็ต้องมาทำครับแฟนคลับ
ก็ต้องทำให้มันเป็น
FC ครับผม
เพราะมันต้องช่วยกันทำ
ครับ
สุดยอดไหม
สุดยอดเลยครับเจ้านาย
จะได้ไหม
สุดยอดเลยครับเจ้านาย นี่ครับแฟนคลับ FC ตอนนี้ถึงที่ไหนแล้วครับผมจะส่องให้ดูนะครับตอนนี้สระบุรีลพบุรีนครราชสีมานะครับป้ายบอกนะครับผม อันนี้เข้าสระบุรีแล้วครับจะเลี้ยวขวานะครับขึ้นสะพานเลี้ยวขวา ไปนครราชสีมานะครับผมแล้วก็ไปบ้านแพง
ที่นครราชสีมามีอะไรอร่อยอร่อยน่ากินไหม
ก็หลายๆอย่าง นี่ครับในนี้เราขึ้นสะพานแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าอันไหนอร่อยอ่ะ
ขึ้นสะพาน ที่ตลกเขาเล่นกันว่า สระบุรีเลี้ยวขวาครับผมเนี่ยครับ
แต่ตอนนี้สระบุรีเลี้ยวซ้ายนะ
ครับผม ทำไมเลี้ยวซ้ายครับ
เอาก็เห็นป้ายมันไปทางซ้ายอ่ะ
สระบุรีแต่เรา
เขาบอกว่าสระบุรีเลี้ยวขวามันต้องมาจากอีสาน
นะฮะ
แต่เรามาจากกรุงเทพเข้ามานี่ป้ายมันอยู่ให้เราไปซ้ายมือโคราชมันมาขวาถูกต้องไหม
<laughs> ถูกต้องแต่คำพูดมันก็ต้องสระบุรีเลี้ยวขวา แต่ป้ายมันเขียนอย่างนั้นนะ โอเคครับนี่ลงสะพานมาแล้วครับผมแฟนคลับ FC ครับผมนี่เราเดินทางฝนฟ้าครึ้ม
คือเราแค่ผ่าน
แค่ผ่านครับผม
ไปโคราชแต่อยู่ใน สระบุรีแต่ผ่านแค่โคราชแต่ทางนู้นมันไปตัวเมืองสระบุรี
ครับผม คุณสุครับก็มันมีเราปล่อยเพลงมาแล้วฮะ เพลงอะไรนะ
ไม่เกินออกมาทางผ่านจ้า
อ่า
ก็ติดตามได้ใน
ก็
YouTube นะคะ
ครับผม
ช่องสาวน้อยและบนอินดี้เรคคอร์ด
ครับผม
พี่น้องคะสุสายใยก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง
ตอนนี้
สาวน้อยและบนอินดี้เรคคอร์ดด้วยนะคะ
ครับก็ขอบคุณบอสโจ
ขอบคุณสำหรับบอสแล้วก็ซอด้วยนะคะ
ครับผมให้ความเมตตาตลอดครับผม
แมนค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง
ตอนนี้ก็ มรสุมหรือว่าที่พูดไปคือสายใยอยู่ต่อนะฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ด้วยความอยากอยู่นะฮะแล้วก็อยากอยู่ป๋ามดอยากอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ครับผม รักสาวน้อยเพชรบ้านแพง รักบอสแล้วก็รักซอ นี่ครับบรรยากาศครับผมนี่มาถึงนี่แล้วครับ นี่ครับอันนี้ก็เราถ่ายการเดินทางให้ดูนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป๋ามดหน่อยนะครับเมตตาป๋ามดหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครบแสนหน่อยนะครับ นี่ยังไม่ครบเลยครับ มาหลายเดือนแล้วเหลืออีก พันกว่าเหลือไม่ถึงพันเนี่ยหลายเดือนแล้ว
รถคันนี้หนักจนว่าล้อรถเงื่ง
เหรอ
รถคันเมื่อกี้หนักเกินจนแบบ
เหรอ
ล้อแบบเงื่งขึ้นเลยมั้ยแบบ
อ๋อเป็นรถปิกอัพไม่เป็นไรน้ำหนักไม่เกิน นอกจากรถ6ล้อขึ้นไปจะน้ำหนักเกิน10ล้อ18ล้ออะไรเงี้ย
ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้บอกว่าน้ำหนักเกินไม่เกิน
อ่า อ่า
บอกว่า
อ่า
เขาใส่หนักจนว่าล้อเขา
ย่อล้อยกย่อหน้ายก
ล้อข้างหน้ายกสงสัยมีแต่แตะพื้นเอานิดๆหน่อยๆ
โอเค ครับคุณสุสายใยปิดหน่อยฮะให้กดไลค์กดแชร์ช่องผมให้ครบแสนหน่อยครับ
ก็ฝาก FC ทุกคนนะคะช่องสุสายใยก็ไม่ค่อยได้ถ่ายส่วนมากจะเป็นช่องของป๋ามดแกจะมีเวลาถ่ายเยอะกว่าหนูเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมถ้าอยากเบิ่งหนูลังเทื่อกลับมาเบิ่งช่องป๋ามดนี่แหละค่ะเพราะว่า
ครับ
จังสี่ละเพิ่นก็จะมีเวลาถ่ายหลายกว่าหนูก็ถ้าติดตามก็ส่วนมากหนูจะอยู่ในช่องของป๋ามดอยู่ยาวก็
ครับครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆเด้อจ้าเด้อนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณสุสายใยครับเจ้านายครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับช่องผมถ้าก็ถ่ายคุณสุสายใยไม่ได้ถ่ายง่ายๆนะครับแฟนคลับ FC ถ้าอารมณ์ไม่ดีเข้าใกล้ไม่ได้ครับก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม ถ้าอารมณ์ดีก็
มีที่ไหนใครอารมณ์ไม่ดีเข้าใกล้ได้เลย
<laughs> กับ เวลาเข้าไปไม่ถูกจังหวะ
ก็พยายามดูหน้าเขาหน่อยสิ
ครับผมได้ครับ
ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะเธอนี่ก็
ครับ ครับใช่ใช่เข้าใจอยู่
ว่าแม่นเขาหนาซูนหนาซีเรียส
อ่า
ขอถ่ายคลิปหน่อยครับ
อ่า
ไม่ได้พี่มดต้องดู
ครับ
อารมณ์คนด้วยนะบางครั้งเขาโมโหอาจจะมีปัญหาอยู่หรือว่าเขาอาจจะหมกมุ่นกับการงาน
ครับ ครับ ครับ
มานั่งอธิบายถ่ายคลิปกับเจ้านี่
ครับ
มันเป็นทุกคนแหละไม่ใช่แค่หนู
ครับผม
ทุกคนก็ต้องมีฟีลแบบนี้แหละว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อม
ครับ ครับ
ต้องพร้อมมันถึงจะออกมาดีถ้าไม่พร้อมก็แสดงว่าความร่วมมือก็ไม่มี
ครับ ครับครับผม
มันก็สิงุดงิดมันก็สิเว้าผิดเว้าถูกอยู่กับทั้งศูนย์
ครับ
บ่อยากถ่ายก็ได้ถ่าย
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นทุกคนเชื่อไหม
ครับขอบคุณครับ
พี่มดจะต้องดู
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ว่าหนูแหละ
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นก็ดูจังหวะด้วยดูจังหวะเวลาถ่ายก็ด้วย
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
แมน
ครับผมนี่ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่เข้ามาดู ขอให้โชคดีครับผมสวัสดีครับ